ต้มเนื้อ ต้มฟักเด้อจ้ะ ว่าซั่นว่าต้มฟักสิต้มเนื้อนะคะ ต้มให้มันเปื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง จ้า ว่าซั่นว่า ต้มเนื้อ ต้องมีหัวนะใส่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ต้มนะจ้า ว่าซั่น อันนี้นะ หัวปูนะจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้มเปื่อยนะจ๊ะ ต้มเปื่อย หัวเปื่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า นี่จ้ะ ก็สิเอาอันนั้นนะจ๊ะพี่น้อง ซุปลงไป เดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเด้อ ต้มเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเนื้อบ่ สิต้มอาหารฝรั่งนะคะพี่น้อง คือต้ม ถ้าเป็นฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่าโอตูฟู โอตูฟู ว่าซั่นพี่น้อง เห็นบ่ มันสิเป็นเนื้อ เนื้อ แล้วเฮาสิซื้อเนื้อมาซั่นนะ เฮาสิซื้อเนื้อมาต้มนะคะพี่น้อง ใส่แครอท ใส่หัวหอมกระเทียมเด้อค่ะพี่น้อง สูตรเพิ่นนะจ๊ะ ตูบใส่นี่ก็ใส่ เฮาก็ต้มผักให้มันเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มให้มันเปื่อยจ้ะพี่น้อง อาหารเย็นนี่นะจ๊ะ ต้มให้มันเปื่อยเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ต้มไว้นะ ต้ม อันนี้เปื่อยแล้ว อ่ะ หัวอันนี้เปื่อยแล้วนะจ๊ะ นี่เฮาก็จะต้ม สิต้มผักอันนี้ลงเนาะ ต้มไปนะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นว่า เฮาสิต้มให้มันเปื่อยนะจ๊ะพี่น้องจ้า ว่าซั่นว่า เป็นโอโตฟูนะ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเปื่อยเด้อพี่น้องนะคะ เนื้อฉัน อันนี้นี่เนื้อจ้ะ นี่จ้ะ เฮาสิต้มนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้มนะจ๊ะ อาหารนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อจะเป็นอาหารฝรั่ง วันนี้จะทำออกแนวฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้หัวต้มมาให้ ต้มให้ลงไป ให้มันเปื่อย ใส่หัวปัวโค ปัวโคนะคะ ปัวโคคืออาหารหัวฝรั่งนะคะพี่น้องคะ จะใส่จะต้มเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปัวโคอาหารฝรั่งเดือดดอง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 นะคะพี่น้อง ต้มไปนะจ๊ะ ต้มเปื่อย 3 ชั่วโมงนะ ตุ๋น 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 ใส่ไวน์จักหน่อย ใส่รสดีเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือ มันจะมีเครื่องเทศอาหารฝรั่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าซั่น มันจะมีอาหารเทศอาหารฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น ต้มให้น้ำเดือดป้ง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 นะคะ มันจะเป็นอาหารฝรั่งก็ต้ม ต้ม ต้มให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ต้มให้มันเข้ากันนะคะพี่น้องค่ะ ต้มให้มันเข้ากัน ต้มให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า ต้มไปนะพี่น้อง ต้มเป็นอาหารฝรั่ง ต้มให้นะ ต้มให้มันเดือด นี่ก็เริ่มได้นะ ใส่ไวน์ ไวน์แดงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ ให้เนื้อเปื่อยเร็วๆเด้อค่ะพี่น้อง ให้เนื้อเปื่อยเร็วๆนะคะพี่น้องค่ะ เป็นว่าต้มไปต้มไปนะจ๊ะ น่ากินบ่ ว่าซั่น ที่นี่เฮาก็สิมีนะคะพี่น้อง เฮาก็สิมีอาหารอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ พังนะคะ วันนี้ก็สิมีนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะพี่น้องเป็นอาหารสูตรแซ่บของเฮาเด้อพี่น้องค่ะสันว่า กับบรรยากาศนะคะพี่น้องอาหารสดๆด้วยสันว่า นี่ละต้มไปเด้อค่ะมีเครื่องเทศฝรั่ง ใส่นะจ๊ะพี่น้องใส่เกลือเด้อพี่น้องอาหารบ้านเขามีต้นหอมมีหอมหอมแดงนะคะพาลงกระเทียมเหาะพาลงแล้วก็สิมีเครื่องเทศบ้านเขาสำหรับต้มเนื้อดับกลิ่นนะคะ สิเป็นสูตรของเขาเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดนะคะพี่น้องเฮ็ดอาหารลงเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า มีอาหารลงนะคะพี่น้องค่ะเฮ็ดนะจ๊ะตุนน้ำเดือดป้อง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 ตุนนะคะพี่น้องตุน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 เอามาลงทายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ตุนนะพี่น้อง บรรยากาศนะคะอาหารแซ่บๆถ้าอยากแซ่บเด้อพี่น้องตำน้ำจิ้มคือน้ำจิ้มบ้านเฮานี่เด้อค่ะพี่น้อง ตำน้ำจิ้มคือน้ำจิ้มบ้านเฮานี่นะคะพี่น้องคะว่าซั่นว่า ตำน้ำจิ้มแล้วก็มีผักนะคะพี่น้อง ผักเฮาก็สิเอามาใส่นะคะพี่น้องสิมาใส่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอากะหล่ำปีมาใส่จักหน่อยนะคะพี่น้องนะคะสิเอากะหล่ำปีมาใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศ จะไม่เป็นบรรยากาศจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสิบัดแซ่บๆนะคะบรรยากาศว่าสิค่อยสิตำน้ำพริกน้ำจิ้มคือน้ำพริกบ้านเฮานะคะตำแซ่บๆนะคะแล้วก็เนื้อนะคะ ใส่ผู้เดียวสักก้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่าตำแซ่บๆบรรยากาศอร่อยอร่อย อร่อยเนื้ออร่อยดีอร่อยสวดนะคะพี่น้องคะนะคะ ตำใส่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่าเป็นน่ากินบ่พี่น้องเป็นตาน่ากินบ่ มันเป็นน่ากินเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นน่ากินนะพี่น้อง นี่จ้ะเดี๋ยว มันเนื้อเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเปื่อยนะพี่น้องเนาะเปื่อยเปื่อยแซ่บๆเดี๋ยวสิมาลงอันนี้เคี่ยวอยู่เด้อพี่น้องเด้อเคี่ยวใส่นะคะพี่น้อง เคี่ยวใส่นะคะ เคี่ยวเคี่ยวแซ่บๆเด้อค่ะตำน้ำพริก สวดๆเด้อค่ะพี่น้องสวดๆนะคะพี่น้องสวดๆนะคะ กับบรรยากาศสวดๆนะคะพี่น้องสวดๆเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศ น่ากินคักๆเด้อพี่น้องเด้อ เส้นว่าต้ม มันสิออก คือต้มอาหารไทยเนี่ยค่ะอาหารไทยนะคะพี่น้องค่ะ อาหารไทยนะคะพี่น้องค่ะ อาหารไทยนะคะ อันนี้ เป็นตัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดนะคะ ใส่นมนะคะพี่น้องใส่นม ใส่พริกไทยหอมนะคะพี่น้อง นะจ๊ะพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า นี่จ้ะ นะจ๊ะพี่น้องจ้า ว่าซั่นอาหารมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้ออาหารมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อาหารมื้อนี้นะคะ เฮาก็สิเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เอามาพริก เดี๋ยวให้มาพริกทีนี้ เฮาก็ใส่เข้าอบ เข้าเครื่องอบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เครื่องอบนะคะพี่น้องค่ะ ใส่เครื่องอบนะคะพี่น้อง เนี่ย ใส่เครื่องอบนะคะพี่น้องค่ะ เอาบ่มีหยังเนาะ ว่าซั่นว่าเฮาก็เฮ็ด เดี๋ยวจะพริกให้มันแห้งนะคะพี่น้องเนาะ บ่ให้มันแห้งนะคะ เฮาก็สิเอามานะ พอดีเนี่ยก็อบไว้เนี่ย อบบางๆ เด้อค่ะพี่น้อง อบอ่อนๆ นะคะพี่น้อง พอให้อันนี้มันแห้ง มันสิออกเหนียวๆ มันๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮาใส่เนยนะคะ ใส่เนย ใส่ไอ้นั่นค่ะ ใส่ครีมนะคะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศนะคะ ว่าซั่นนะ